สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายประจำเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ กีนีก็แพ้ให้กับทางแกมเบียไป ศูนย์หนึ่ง เกมนี้แกมเบียได้ประตูชัยจากมูซาบาโร ส่วนอีกคู่หนึ่งแคเมรูนเจ้าภาพก็เฉือนเอาชนะโคโมโรสไป สองหนึ่ง ฮะ เกมนี้เจ้าภาพได้ สอง ประตูจากคาวโตโกอิคัมบี้และก็วิเซนต์อบูบากาฮะ ในขณะที่โคโมโรสได้ หนึ่ง ประตูจากยูซุฟเอ็มชังกามา ซึ่งผู้ชนะในวันนี้อย่างกินีและก็แคเมรูนครับจะไปเจอกันในรอบก่อนรองชนะเลิศ ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นวิเซนต์อบูบากาที่ซัดไป หก ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอังคารนี้นะฮะก็จะมีเซเนกัลเจอกับเคปเวิร์ดและก็โมร็อกโกเจอมาลาวี ตามด้วยคืนวันพรุ่งนี้นะฮะคืนวันพุธก็จะมีไอวอรี่โคสต์เจอกับอียิปต์แล้วก็มาลีพบกับอิควาทอเรียลกินี